แคมป์ห้าหนึ่งหนึ่งหนองจานคือบ้านกู ให้พวกมึงอยู่เมื่อมีแรงสู้ กลับลืมคนที่ค้ำจุน นับจากวันนี้ไป ไม่ต้องเหยียบแผ่นดินไทยแม้เพียงฝุ่น พวกเนรคุณกลับไปหา ไอ้หุ่น ให้อดตาย
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันตอนบ่ายๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ อยู่บ้านสาวหล้าก็ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะหากะตกเช้าของยานี่แหละพี่น้อง ที่แรกสาวหล้าก็สิถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนช่วงเช้าๆพุ่นแหละว่าที่นี่เสียงฟ้าก็ฮ้องเสียงอ่าฟ้าแตกเนาะก็เลยบ่กล้าสิถ่ายเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนตกเช้าใหม่ๆเลยเนาะพี่น้องบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยจากที่มันแห้งมาหลายมื้อเนาะพี่น้องพอฝนตกมาแล้วแบบบรรยากาศก็ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำไปทั่วกันเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าสาวหล้าก็สิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเพลงเพลงหนึ่งที่กินใจอีกแล้วเนาะพี่น้อง เนื้อเพลงก็แบบสุดยอดเลยเนาะพี่น้องฟังแล้วรู้สึกแบบว่า กินใจและรู้สึกแบบว่า นึกออกในสถานการณ์นั้นๆหั้นนะพี่น้อง เพลงนี้ก็มีพี่ เอฟ ซี ทางสกลนครเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์ให้สาวหล้ามาแต่ด้นแล้วเพิ่นบอกว่าสาวหล้าเพลงต่อไปนะให้เฮ็ดเพลงนี้เด้อเพิ่นว่าสาวหล้าก็ได้รับปากเพิ่นไปเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่มีโอกาสได้มาเฮ็ดเนาะพี่น้อง จนมื้อนี้ก็มีโอกาสมาเฮ็ดแล้วเนาะสาวหล้าก็สิมาฟังเพลงนี้แล้วก็สิเว้าตามความรู้สึกของสาวหล้าเนาะว่าสาวหล้าฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกแบบใดเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนำกันแล้วจังมาเว้าจากันเนาะตามความรู้สึกของสาวหล้าเลยเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนำกันเด้อ เพลงนี้ก็มีชื่อเพลงว่า หนองจานคือบ้านกูเนาะอันนี้ก็เป็นเพลงจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนื้อหาแล้วก็ คำฮ้องอ่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เฮ็ดให้นึกภาพออกไปตามเนื้อเพลงเลยเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลย
ไฟสงครามเผาผลาญแผ่นดินเพื่อนบ้านมอดไหมคลื่นชีวิตหลั่งไหลข้ามแดนเข้าเขตไทยมาขอใบบุญเปิดประตูชายแดนด้วยมนุษยธรรมคำจุนบนพื้นดินไทยเรามอบน้ำใจให้มาอยู่ น้ำใจที่เคยให้ เมล็ดพันธุ์ที่เคยหยิบยื่นช่ มึงลุกขึ้นยืนต่อลมหายใจให้มี แรงสู้ แคมป์ห้าหนึ่งหนึ่ง หนองจานคือบ้านกู ให้พวกมึงอยู่เมื่อมีแรงสู้ กลับลืมคนที่ค้ำจุน นับจากวันนี้ไป ไม่ต้องเหยียบแผ่นดินไทยแม้เพียงฝุ่นพวกเนรคุณกลับไปหา ไอ้หุ่น ให้อดตาย จากผู้ลี้ภัยวันนั้น วันนี้กลับจะรุกราน เข้ามาคืบคลานน้ำใจเคยให้ถูกทำลาย จะทวงคืนทุกตารางนิ้วเพื่อแผ่นดินไทยจงจำไว้ที่น้องจานนี้ใส คือบ้านกู น้ำใจที่เคยให้ เมล็ดพันธุ์ที่เคยหยิบยืนช่วยมึงลุกขึ้นยืนต่อลมหายใจให้มี แรงสู้ แคมป์ห้าหนึ่งหนึ่ง หนองจานคือบ้านกู ให้พวกมึงอยู่เมื่อมีแรงสู้ กลับลืมคนที่ค้ำจุน นับจากวันนี้ไป ไม่ต้องเหยียบแผ่นดินไทยแม้เพียงฝุ่นพวกเนรคุณกลับไปหา หุ่น ให้อดตาย รั้วลวดน้ำที่ขึงไว้คือหัวใจอาณาเขตปราการปกป้องคนเนรคุณที่เหยียบย่ำอธิปไตย ตะโกนให้ก้องฟ้า ร้อง
นี่แหละพี่น้องเนื้อเพลงก็กินใจแฮงเนาะพี่น้องสละนึกภาพตามได้เลยเนาะพี่น้องอ่าในเนื้อเพลงอ่ะสิประมาณว่าเมื่อก่อนน่ะทางฝั่งกัมพูชาน่ะเกิดสงครามเนาะพี่น้องประชาชนก็พากันแบบว่าหนีฮ้อนมาพึ่งเย็นก็คือมาพึ่งประเทศไทยเนาะพี่น้องทางประเทศไทยทางคนไทยก็เห็นในความอ่าน่าสงสารของเพื่อนมนุษย์นำกันหั้นนะก็เลยให้การแบบช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะให้ได้มีบ่อนอยู่บ่อนกินหั้นนะพี่น้องจนกว่าว่าสิ อ่า ไปได้ด้วยเจ้าของให้เมล็ดพันธุ์ก็คือน้ำใจหั้นนะพี่น้องน้ำใจให้ข้าวให้น้ำหั้นนะพี่น้องช่วยเหลือค้ำจุนเนาะอ่าพอมื้อหนึ่งเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาทางฝั่งกัมพูชาแทนที่สิสำนึกบุญคุณแทนที่สิรู้คุณหั้นนะสุดท้ายแล้วบ่รู้คุณบ่สำนึกบุญคุณยังบ่พอนะพี่น้องยังอยากเข้ามารุกรานอยู่ในประเทศไทยหั้นนะพี่น้องคล้ายๆว่าอยากอ่าอยากได้พื้นแผ่นดินนั้นหั้นนะทั้งๆที่บ่แม่นของเจ้าของหั้นนะพี่น้องทั้งๆที่เป็นบ่อนที่อ่าทางประเทศไทยน่ะให้อยู่อาศัยเนาะพี่น้องเนาะเพลงนี้ก็เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่รู้สึกแบบกินใจหั้นนะแล้วก็แทนใจคนไทยหลายๆคนที่มีความรู้สึกแบบนั้นหั้นนะพี่น้องสลาก็เป็นอีกคนหนึ่งเนาะที่เข้าไปฟังตลอดเลยแล้วก็น้องเขยกับน้องสาวสลานี่ตื่นเช้ามาแล้วก็เปิดเพลงนี้นะพี่น้องอ่าท่อนฮุกหั้นนะเป็นท่อนที่แบบอ่าเฮ็ดให้ ขนลุกเนาะพี่น้องเนาะอ่าสลาฟังสลาแบบขนลุกฟังยามใดก็ลุกยามนั้นอะนะพี่น้องก็คือฮู้ๆเนาะพี่น้องทางฝั่งไทยกับฝั่งกัมพูชาก็มีเรื่องแบบพิพาทกันอะนะพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องดินแดนเนาะจนเฮ็ดให้ถึงขั้นต้องมาแบบว่าอ่าสู้รบกันหั้นนะพี่น้องอ่าก็คือแบบผ่านมาก็หลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่เรื่องราวนั้นก็ยังบ่ทันแบบจบลงเนาะพี่น้องเนาะบางช่วงก็ยังมีอ่าทางฝั่งกัมพูชาน่ะลุกล้ำเข้ามาฝั่งพื้นแผ่นดินไทยเนาะพี่น้องเนาะตามที่สละอันตามข่าวมาก็แบบว่า ทางฝั่งไทยเพิ่นเอาลวดหนามไปขึงแบ่งเขตแดนเนาะทางฝั่งกัมพูชาก็บ่ยอมหั้นนะพี่น้องมาลื้อลวดหนามของฝั่งไทยออกแถมอ่าอยากมาทำลายเจ้าหน้าที่ไทยหั้นนะพี่น้อง อ่าสลากก็ติดตามข่าวตลอดเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็เรื่องราวที่สลาสัมผัสได้จากเนื้อเพลงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สลาก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางพี่น้องไทยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นเนาะพี่น้องก็ขอให้คนไทยและก็พี่ๆทหารไทยสู้ๆเนาะอ่าทางพี่ๆทหารไทยก็ขอให้รักษาประชาธิปไตยของประเทศไทยให้ได้มากที่สุดเนาะพี่น้องให้ได้หลายที่สุดโอเคพี่น้องสลาก็สิขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสลาในเด้อสบายดีสวัสดีค่ะ